R R R test test 1 2 3 mic test mic test โอเค ไมค์ดังเรียบร้อยดี งั้นก็เริ่มเลยกับ demo ส่วนของวันนี้ ชื่อเกมว่า The Horde Wants You Dead เป็นเกม Roguelite Survival ก็คือลงด่านไปเก็บของ Power Up อยู่ให้ครบเวลาเพื่อที่จะผ่าน แล้วก็อัปเกรดอะไรต่างๆ ข้างนอกเกมเพื่อเสริมพลังตัวละครเราให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามสไตล์ roguelite นะ เราจะเริ่มกันที่ตั้งค่ากันก่อนมีหน้าเดียวนี่แหละ หัวข้อกราฟิกก็คือปรับความละเอียดจอได้ ที่เห็นขอบมันหดๆหรือภาพเบลอๆเพราะว่าความละเอียดมันลดลงนะ แต่ว่ามันพยายามยืดให้เต็มจอ มันก็เลยดูมัวๆหรือว่าขอบดำๆอะไรอย่างนั้น ความละเอียดต่ำสุดอยู่ที่ 640คูณ480 สูงสุดก็เท่า resolution จอเรานะ โหมด Windows มี Exclusive Full Screen กับ Maximize อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะ แต่ Windows เนี่ยคือมีขอบเห็นๆเลย ส่วนอีก 2 อันไม่ชัวร์ Anti-aliasing อันนี้เป็นลบรอยหยักภาพ ก็มีผลกับ frame rate นิดหน่อยเพราะมันเป็น MSAA นะ มี VSync ส่วนเพลงก็ตามนั้นมี Music กับ Sound Effect Control ปุ่มตามนี้กดแก้ได้ ใช้จอยได้นะ เนี่ย ถ้าเปลี่ยนสลับจอยขึ้นมากดมันก็จะเปลี่ยนให้แบบ real time ให้เห็นเลย ก็สามารถปรับได้ตามถนัดสำหรับ Setting ก็มีเท่านี้แหละ โหมดการเล่นก็จะมีแบบเล่นคนเดียวกับ Multiplayer ถ้าเป็น Multiplayer แบบชวนเพื่อนก็สามารถกดชวนตรงนี้ได้ กด invite แล้วก็จะขึ้นแบบชวน Steam มานะ อันนี้ หรือว่าจะใช้โค้ดข้างบนก็ได้ Squad Code ด้านบน ไม่ก็ไปจอยคนอื่นแบบ Public ได้เหมือนกัน ส่วนหัวข้อข้างล่างจะเป็นการปรับความยากของเกม Horde Size ก็คือปริมาณศัตรู Horde Health ก็คือเลือดต่อตัวของศัตรู เราสามารถลดได้ต่ำสุด 50 สูงสุด 150 ปรับความยากง่ายได้ตามสะดวก ส่วน Challenge Level คือความยากของด่าน เราจำเป็นต้องปลดล็อก Level Challenge เพื่อเอาไปปลดของที่ดีขึ้น ถัดมาจะเป็น Starting Weapon เริ่มแรกเราจะมีแต่สีขาวนะ ในความยากระดับหนึ่ง ถ้าเราผ่านระดับหนึ่งได้ปลดล็อกระดับ2มันก็จะมีสีเขียวขึ้นมาให้อย่างที่เห็น ส่วน stat ก็จะแตกต่างกันไปตามอาวุธ เป็น stat พื้นฐาน ที่เหลือก็คือไปอัปเกรดในด่าน หัวข้อถัดมาคือ Challenge Trait อันนี้จะเป็น Passive ติดตัวละครเข้าไปตอนเริ่ม ปลดล็อกได้ด้วยการผ่าน Challenge ขั้น 1 ขั้น 2 นั่นแหละนะ กับตีศัตรูให้ครบจำนวนที่กำหนด แล้วก็จะปลดสล็อตมาให้ ใน demo เนี่ยผ่านได้ 2 ด่าน ตีจำนวนศัตรูครบที่กำหนดน่าจะ 20,000 ก็ปลดมาให้ 2 แถว มันจะใช้ระบบแต้มนะถ้าคุณใส่ข้อดีสีเขียวไป 3 แต้ม คุณก็ต้องใส่ข้อเสียให้ครบ 3 แต้มเหมือนกัน สามารถอ่านรายละเอียดได้ที่ skill ได้เลย ถ้าแต้ม balance เป็นสีแดงแปลว่าเราใช้แต้มเกินมันจะลงด่านไม่ได้ ไม่ให้กด ready แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยแปลว่าแต้มเราเหลือเราจะลงได้ แต่เพื่อความคุ้มค่าของการใช้แต้มก็ควรทำให้มันเหลือศูนย์นั่นแหละนะ ระบบการเล่นก็จะเป็น Survival Roguelite ก็คือเราลงด่านแบบเล็กๆ ยิงมอนเก็บ EXP แล้วก็อัพตัวละครไป จบด่านก็รีเซ็ตใหม่ หลอดด้านบนจะเป็น EXP เมื่อเต็มปั๊บ ก็จะ level up แต่ว่าเราจะไม่ได้อัพ skill โดยตรง มันจะมีกล่องลอยลงมา เราต้องวิ่งไปเก็บกล่องเพื่ออัพ skill ซึ่ง skill ที่ขึ้นมาก็จะสุ่มมาให้ 3 อัน สุ่มทั้งความ rare และสุ่มทั้งประเภท skill อัพแล้วได้อะไรก็ดูทางขวาเอา ล่างซ้ายจะเป็นเลือดที่เรามีกับพยาบาลก็คือเอาไว้หิวเลือด มีบวก 2 อันก็คือเก็บได้ 2 อัน หลอดตรงกลางล่างฝั่งซ้ายสีฟ้าคือหลอด stamina ถ้าเราวิ่งมันก็จะลด แต่ว่ามันจะไม่หมดเลยทีเดียว มันจะลดตามการวิ่งของเรา แต่ถ้าเราวิ่งเราก็จะยิงไม่ได้นะ ส่วนหลอดสีเหลืองทางขวาคือหลอดกลิ้ง การกลิ้งจะทำให้เราเป็นอมตะสามารถกลิ้งสวนศัตรูได้ แต่ว่าหลอดนี้จะใช้แล้วหมดเลยต้องรอรีเต็มถึงจะใช้ได้ใหม่ ไม่เหมือนหลอด stamina สีฟ้าทางซ้ายนะ รูประเบิดตรงกลางก็เป็น cooldown ระเบิด ถ้าขึ้นมาเต็มเมื่อไหร่เราก็สามารถโยนระเบิดได้ แล้วก็รอ cooldown ไป การฆ่าศัตรูมีโอกาส drop กระเป๋าพยาบาลให้แต่ว่าน้อยมาก เล่นเกมหนึ่งอาจจะเจอแค่กระเป๋า2กระเป๋าเท่านั้น ดังนั้นรักษาเลือดไว้ให้ดี ซึ่งกระเป๋าเก็บแล้วต้องกดใช้อีกทีนะ เก็บแล้วไม่ได้รีเลือดเลย ดังนั้นสามารถเราดองไปใช้ทีหลังได้ เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ สำหรับ demo มันมีแค่แบบเดียว มีความยาก2อันกับปรับปริมาณศัตรูอะไรได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีอะไรหลากหลายขนาดนั้น เล่นแป๊บๆก็น่าจะหมดแหละ ถ้าเราปลดล็อกเสร็จ ก็ต้องไปรอดูตัวเต็มว่ามันมีอะไรน่าสนใจกว่านี้ไหม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้เหมือนเดิม สำหรับรีวิว The Horde Wants You Dead Roguelite Survival Demo ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ